ช่วงนี้นะคะคือช่วงฉลาดเลือกนะคะ เราก็ยังคงมีเรื่องราวเกี่ยวกับจักรยานอยู่เช่นเคยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะคุณต๊อบก็แอบหนีไปค่ะเขาเตรียมที่จะนำข้อมูลมาฝากเราด้วยว่าสำหรับใครนะคะที่อยากจะเลือกซื้อจักรยานคันแรก แล้วก็มีวิธีการเลือกจักรยานยังไงให้เหมาะสมกับตัวคุณไปชมกันเลยค่ะ
คุณทอยจอยครับ เห็นต๊อบมายืนอยู่คู่กับจักรยานคันละเหยียดหมื่นเหยียดแสนบาทแบบนี้เนี่ยไม่ต้องอิจฉานะครับ เพราะวันนี้จะพามารู้จักประเภทของจักรยาน และวิธีเลือกใช้จักรยานก่อนที่จะให้จักรยานเหล่านี้มาเป็นของของเรากันครับ ว่าแล้วไปหาผู้รู้ซึ่งอยู่ด้านในนี้เลยครับ และตอนนี้นะครับต๊อบอยู่กับหนึ่งในหุ้นส่วนของร้านจักรยานที่มีชื่อว่า Cycling Cafe ศรีนครินทร์อยู่หลัง Paradise Park นี่เองครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับพี่เต้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณปรีชาแดงทิมนะครับนี่ถือว่าตอนนี้ต๊อบเป็นคนรุ่นใหม่ที่กำลังสนใจการปั่นจักรยาน
ครับผม ครับผม
เข้ามาที่ร้านนี่ก็ถือว่ามีค่อนข้างเยอะแต่สงสัยเหลือเกินมีทั้งจักรยานสำเร็จรูปและจักรยานแบบประกอบช่วยแนะนำต๊อบหน่อยครับ
ครับผม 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 ถ้าคุณต๊อบอยากจะเริ่มเล่นจักรยานนะครับ ผมอยากจะแนะนำเป็นรถจักรยานที่สำเร็จรูปมากกว่านะครับ
อืม
เพราะว่าอ่าจะง่ายต่อการนำไปใช้นะครับ
ครับ
แล้วก็อ่าในการเลือกซื้อค่อนข้างง่ายนะครับ ใช้งบประมาณค่อนข้างต่ำนะครับผม
อืม
ซึ่งหลักๆเนี่ยตอนเนี้ยถ้าจักรยานที่ที่ผมจะแนะนำเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่อ่าที่เราจะเห็นกันทั่วไปเลยมากๆก็คือเป็นเรื่องของเสือหมอบนะครับ
เสือหมอบหน้าตาแบบนี้นะครับนี่
ใช่ครับเป็นรถเสือหมอบหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของเสือภูเขา
เสือภูเขา
อ่าฮะอ่าฮะตอนนี้ที่หลักๆเนี่ยจะมีสองประเภทนี้ที่เราใช้เราจะเห็นกันจนชินตานะครับถ้าด้วยกระแสปัจจุบันเนี่ยจะเป็นเรื่องของเสือหมอบ
ครับ
นะครับเนื่องจากว่าตัวเขาเองเนี่ยทำความเร็วได้ดีนะครับน้ำหนักเบาการถนนเมืองไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับเนื่องจากพื้นผิวถนนที่มีอ่าขรุขระมีร่องท่อใช่ครับผมค่อนข้างจะ
อืมขรุขระ หลุมบ่อ โอ้โห
ดูอันตรายแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีเรื่องของสนามมารองรับค่อนข้างเยอะอย่างเช่นที่เรารู้ก็มีสนามเขียวนะครับที่สุวรรณภูมิซึ่งกำลังปรับปรุงอยู่ตอนนี้
ครับ ใช่
นะครับส่วนประเภทที่สองก็เป็นประเภทเสือภูเขา
เสือภูเขาโอ้แบบนี้ผมเห็นดอกยางดู
นะครับผม ใช่ฮะ ครับยางจะใหญ่
ดูมันขรุขระมากเลยครับยางใหญ่
ใช่ฮะยางใหญ่ไว้ลุยเกี่ยวกับพวกทางทุรกันดารหน่อยนะครับมีเรื่องของโช้คอัพนะครับมีเรื่องของระบบเกียร์ใช้ในทางทุรกันดารขึ้นเขาอะไรพวกนี้ใช่ครับผม
อ๋อ ทุรกันดารครับครับ อ๋อตัวเสือหมอบไม่มีโช้ค
ครับผม ไม่มีโช้คใช่ครับด้านหน้าจะเป็นตะเกียบอือฮึ
อ๋อครับแต่ว่าแบบนี้เป็นที่นิยมกว่าเราเริ่มเห็นคนเข้าไป
อ่าฮะ เป็นที่นิยมณตอนนี้ใช่ครับโดยตอนนี้ผมว่าถ้า
ปั่นกันเยอะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตีเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะขี่เสือหมอบ
เรตราคามีความแตกต่างกันหรือเปล่าระหว่างเสือภูเขากับเสือหมอบ
อือฮึ จริงๆแล้วทั้งสองตัวเนี่ยทั้งรถสองประเภทเนี่ยเรทราคาเนี่ยจะเริ่มต้นที่ใกล้เคียงกันนะครับแต่คราวนี้ต้องบอกกันว่าในแต่ละประเภทของเขาเนี่ยก็จะมีรุ่นแยกย่อยออกไปนะครับมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นระดับกลางถึงระดับแข่งขัน
ครับ อืม อืม
นะฮะลักษณะของอ่าเขาเรียกว่าส่วนประกอบของตัวจักรยานนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับล้อชุดขับเคลื่อน
ครับ
นะครับอ่าอ่าตัวถังนะครับเรื่องวัสดุไม่ว่าจะเป็นตัวอลูมิเนียมเป็น คาร์บอนไฟเบอร์นะครับก็จะแตกต่างกันตามราคาตามน้ำหนักไปอีก
น้ำหนักนี่ถ้าเปรียบเทียบนี่แบบไหนรู้สึกว่ามันเบากว่าครับ
แน่นอนครับถ้าปัจจุบันนี้ต้องเป็นคาร์บอนไฟเบอร์
อืม
ซึ่งน้ำหนักตัวเฟรมเขาจะเบามาก
ถ้าเลือกจักรยานนี่ต้องเลือกน้ำหนักเบาหรือว่าน้ำหนักแบบที่แบบมันมีน้ำหนักพอที่จะประคองกันลมได้อะไรได้ครับ
ถ้าจริงๆถ้าเรื่องของการเริ่มต้นเนี่ยผมบอกว่า ให้เน้นเรื่องของรูปทรงที่เราชอบก่อน อ่าแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองว่าเราจะใช้งานประเภทไหนนะฮะเราจะขี่ออกกำลังกายหรือว่าเราจะใช้เดินทางในชีวิตประจำวันขี่ไปทำงาน
อ๋อ
นะฮะเสร็จจากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาเลือกว่าโอเคเราสรุปแล้วสมมุติว่าผมยกตัวอย่างว่าคุณต๊อบเลือกเสือหมอบแล้วคราวนี้เราเลือกเสือหมอบคราวนี้ก็มาวางงบงบประมาณในใจเราอ่าพอเรามีงบประมาณในใจปุ๊บก็ต้องมาดูว่าสีสันที่เราชอบนะครับอ่าเรื่องของยี่ห้อเรื่องของอะไรพวกนี้
อ๋อ ครับยี่ห้อก็ตามมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เรื่องของความสูงก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งเวลาเลือกซื้อจักรยานครับ
อ่าฮะ อือฮึ
บางคนสูงแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบผู้หญิงนะฮะถ้าผู้ชายก็สักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบผมว่าไม่น่ามีปัญหา
ครับผมครับผม ครับผม
นะแต่ว่าระดับความสูงนี่จะเลือกจักรยานแบบไหนให้เหมาะกับความสูงของคน
อ่าฮะคราวนี้ต้องบอกว่ารถสองประเภทเนี่ยก็จะมีการเลือก ขนาดของตัวจักรยานที่แตกต่างกัน
ครับ
นะครับส่วนของเสือภูเขาเนี่ยจะเราใช้วัดตัวถังเรื่องของการเป็นนิ้วนะครับส่วนของเสือหมอบเนี่ยจะไว้วัดตัวถังของเป็นเซน นะฮะเรื่องของเสือหมอบเนี่ยจะจะสังเกตเลยว่าเขาจะให้ดูที่
อืม
เนี่ยนะฮะเป็นท่อนอนนะฮะ
ท่อนอนตัวถังนะครับ
ท่อนอนก็คือตัวท่อท่อใช่ฮะเป็นความยาวเกี่ยวกับตัวเราอย่างไซส์ห้าสิบสองเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นไป
อ๋อที่เขียนว่าห้าสิบสอง
ใช่ฮะใช่ฮะเซนใช่ครับผมใช่ครับจะสังเกตได้ชัดว่าถ้าเป็นของเสือภูเขาเนี่ย
เซนติเมตร อืม ครับ
ก็จะเขียนเป็นนิ้ว
เป็นนิ้ว
อ่าฮะใช่ฮะตัวนี้ก็เป็นสิบเจ็ดจุดห้า
นี้สิบเจ็ดจุดห้านิ้ว
ใช่ครับผมใช่ครับอ่าฮะ
อ๋อก็แตกต่างกันแต่หากดูแล้วก็ถือว่า ใกล้เคียงกันใช่ไหมครับ
คือเอาเป็นว่าถ้าเราเราไม่มีความรู้ด้านตรงนี้เลยเนี่ยคือเราผมใช้คำว่าเริ่มต้นเลยนะครับ
อ่า ใช่ใช่
เราไปคล่อมจักรยานหนึ่งคัน
คว่ำเลยครับ
อ่าคล่อมคล่อมครับก็คือจับจักรยานมาเราคล่อมเขาไปเลย
ค่อม อ่า
อ่าฮะแล้วยกจักรยานขึ้นมานะครับให้ตัวท่อตัวเนี้ยท่อนอนตัวเนี้ยนะครับชนเป้าเราล้อจะต้องห่างจากพื้นประมาณสักสักสามเซน
ขาเราต้องลอยจากพื้นไหม
ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
ขาเราต้องไม่ลอยใช่ไหม
ใช่ฮะใช่ฮะ
อ๋อ อ่าคราวนี้มาดูในส่วนของตัวโครงตัว body หรือว่าเรียกว่า frame กันบ้างครับ ตัวนี้ทำมาจากอะไรครับพี่เต้ย
ครับผม ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันครับผมอ่าฮะแต่เราสังเกตว่าตรงเนี้ยเราจะสังเกตเห็นรอยเชื่อมใช่ไหมฮะอ่าเป็นลักษณะ
อ่า ใช่ครับ อันนี้เป็นส่วนของเสือ
เสือภูเขาครับผมใช่ฮะขนาดล้อตัวนี้เป็นขนาดล้อยี่สิบเก้านิ้ว
ภูเขา อืม ครับ
อ่าฮะซึ่งซึ่งใช้คำว่าใหญ่ที่สุดในในเสือภูเขาตอนนี้แล้ว นะครับผม
แล้วส่วนใหญ่ผมเห็นบนท้องถนนเนี่ยมักจะเป็นเทรนด์แบบนี้ทั้งนั้นเลย
ครับผม
ดูตัวของ frame ไปแล้วครับมาดูที่แฮนด์กันบ้างครับสำหรับเสือภูเขา
ครับผม ครับผม อ่าฮะ
นี่เรามาเจาะกันดูเลยนี่ทำจากอะไรครับ
ครับผมลักษณะของแฮนด์ อันนี้เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับลักษณะของแฮนด์ของเสือภูเขาเนี่ยจะเป็นออกแนวตรงๆและก็กว้างๆซึ่งจะมีผลกับการบังคับนะครับถ้าเกิดว่ายิ่งกว้างเนี่ยการ
อืม
control รถเนี่ยการควบคุมรถก็จะง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดแคบปุ๊บเนี่ยก็อย่างบอกว่าอาจจะ control ได้ยากหน่อยแต่คราวนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสรีระคนขี่ด้วยพวกนี้จะต้องมีการปรับตั้ง
ครับ เสือภูเขาตัวนี้มีโช้คซะด้วยสิครับ
ใช่ครับผม
โช้คนี่มันจะช่วยลดแรงกดแรงกระแทกมากน้อยขนาดไหน
มากเลยมากเลยครับเพราะว่าเสือภูเขาเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราใช้ในถนนที่ค่อนข้างจะทุรกันดารนะครับมีหินมีอะไรพวกนี้เวลาแรงกระแทกที่ส่งจากด้านด้านล่างขึ้นมาเนี่ยก็จะโดนโช้คตัวนี้เก็บซับไว้หมดนะฮะ
ครับ อย่างนี้เอาจริงๆมันนิ่มกว่าเสือหมอบไหมครับ
เยอะครับ
เยอะกว่าเลยเหรอครับ
ครับผมชัดเจนอย่างชัดเจนครับผมอย่างชัดเจน
แม้ว่าจะมีแค่โช้คหน้าโช้คเดียวหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ฮะใช่ฮะซึ่งจริงๆตัวตัวตัวพวกเสือภูเขาเนี่ยก็จะแบ่งเป็นทั้งมีทั้งโช้คหน้าโช้คหลังนะฮะแต่ตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่าถ้าเป็นศัพท์ก็คือภาษาชื่อเขาเนี่ยเขาจะเรียกเป็น hardtail
อืม
อ่าฮะ hardtail ก็คือด้านหลังเนี่ยจะเป็นแข็งไปเลย
จานเกียร์นี่แตกต่างจากตัวเสือหมอบไหม
อ่าฮะก็จะแตกจะแตกต่างจากตรงเสือหมอบซึ่งสังเกตว่าจานเขาจะเล็กกว่า
อ๋อครับครับใช่
อ่าฮะอ่าฮะจานเขาจะเล็กกว่าแล้วก็จะมีสามใบ นะฮะก็คือ โอกาสที่เขาจะเข้าไปในทางที่ทุรกันดารเนี่ยหรือว่าไปไปไปทางที่ค่อนข้างจะวิบากมากกว่าเสือหมอบเนี่ยสูงตรงนี้อัตราทดของเกียร์เนี่ยก็ต้องให้มามากกว่า
ครับ ดูความแตกต่างจากเสือภูเขาเห็นจากยางก่อน ยางนี่แตกต่างกันตรงไหนบ้างครับ
ครับ เรื่องของขนาดขนาดยางเลยจะเห็นได้ชัดนะฮะยางตัวนี้จะเล็กกว่านะครับผมอือ
อืม เหมาะกับพื้นที่ไหนครับ
พื้นที่ทางเรียบเน้นขี่ทางเรียบเป็นหลักเลยพวกนี้นะครับผมแต่ว่าปัจจุบันก็จะเห็นว่าคนคนไทยขี่ขี่หมดแหละขี่ไปได้ทุกที่นะฮะ
อ๋อ <chuckles> ภูเขาขึ้นภูเขาก็เอาไปด้วย
เอาไปหมดครับพวกนี้เอาไปหมดเพราะว่าจริงๆรถรถพวกนี้ เขาก็จะแบ่งอย่างที่บอกว่าตัวตัวเรื่องของเฟรมเรื่องของตัวล้อเนี่ยเขาก็จะแบ่งประเภทในการใช้งานอีกคือถึงจะเป็นเสือหมอบเองก็ตามฮะเขาก็จะแบ่งแยกย่อยออกไปอีกนะฮะครับผม
อืม ครับ อ่าคราวนี้มีอะไรที่แตกต่างจากเสือภูเขาอีกครับ
ชัดเจน ถ้าเห็นชัดเจนก็อย่างที่บอกโช้คหน้าจะหายไปแล้ว
อ่าใช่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 
อ่าโช้คหน้าจะหายไปแล้วจะกลายเป็นตะเกียบก็อย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้เน้นเรื่องของทางทุรกันดารหรือว่าที่มีกระแทกเยอะๆนะฮะเขาก็เลยไม่จำเป็นจะต้องใส่มาแล้วก็เรื่องของน้ำหนักนะฮะตรงนี้ก็จะหายไปเยอะ
อันนี้เรียกว่าอะไรนะครับ
อันนี้จริงๆอันนี้ถ้าเป็นตัวนี้เขาเรียกว่าตีนผี
อ้าวเหรอเป็นตีนผีแล้วเหรอ
อ่าเป็นตีนผีใช่ครับตัวนี้เป็นตีนผีส่วนด้านในเราก็จะเห็นมันเป็นเฟือง
เฟือง
อ่าเป็นเฟืองหลังเขาใช่ไหมฮะตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ในการทำให้เปลี่ยนเกียร์
อ๋อ
นะฮะโดยโดย control จากมือด้านมือด้านบน
ครับ
ลงมาใช่ฮะ
ตัวนี้ก็ยังเป็นจานสองใบ
แต่อันนี้เป็นสองใบครับผม
แล้ว
ซึ่งเพียงพอกับการใช้งานแล้วสำหรับเสือสำหรับเสือหมอบใช่ฮะ
พอแล้วฮะ ปกติเขาวิ่งกันเกียร์เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
ต้องบอกว่ามือใหม่เนี่ยโดยมือใหม่จะใช้จานในใช้ในจานในก่อนนะฮะเพราะว่ากำลังยังไม่ค่อยดี
อ๋อ
ใช่ไหมฮะแล้วก็จะมาเปลี่ยนเกียร์หลังคือพอเริ่มลูกค้าที่เริ่มต้นขี่เนี่ยผมก็บอกว่าจานในอย่าเพิ่งไปขึ้นจานใหญ่ให้เน้นขี่จานเล็กไปก่อน
อุปกรณ์เสริมอย่างที่เห็นนี่เสื้อที่สวมใส่อยู่นี่เห็นบอกว่าใส่เท่าไหร่ก็ไม่ค่อยร้อนจริงหรือเปล่า
ครับผม ครับผม จริงฮะจริงฮะเพราะว่าตัวเนื้อผ้าพวกนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นผ้าแห้งไวอะนะฮะแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีข้อข้อดีของเขาเนี่ยที่ผ้าเสื้อผ้าพวกนี้คือเวลาเหงื่อออกเยอะๆเนี่ยเรื่องของกลิ่นอับเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะฮะหรือว่าถ้าเกิดว่าคนที่ใช้คำว่ากลิ่นตัวไม่แรงก็จะไม่มีเลย
อ๋อ
อ่าฮะใช่ครับแล้วก็จะแห้งเร็วบางทีเราปั่นปั่นไปปุ๊บเราจอดพักอะไรเงี้ยถ้าสังเกตว่าเป็นผ้าถ้าเป็นผ้าคัตตอนธรรมดาเนี่ยเราสังเกตเลยว่าจะใช้คำว่าอมเหงื่อ
ครับ
อ่าฮะแต่พวกนี้จะไม่อ่าจะพอเรานั่งพักสักพักเดียวเดี๋ยวก็จะเริ่มแห้งแล้วอย่างตัวผมเองเนี่ยผมเริ่มเล่นจักรยานเนี่ยผมบอกเลยว่าผมก็เริ่มซื้อจากอ่าผมว่าเสื้อผ้าก่อนเนี่ยผมก็ไม่กล้าซื้อแพงผมบอกว่า
ครับ
ถุงมือคู่หนึ่งห้าหกร้อยเป็นพันโอ้ย
อืม
จากถุงมือจักรยานเนี่ยนะทำไมมันแพงขนาดนั้นใช่ไหมฮะแต่พอมาถึงวันนี้ใช้คำว่าเราก็เจ็บมา
นั่นน่ะสิครับ
<laughs> เจ็บมาเยอะนะครับจะบอกเลยว่ามันมีเหตุผลที่มันแพงจริงๆครับ
อืม ครับ
มันมีเหตุผลที่มันแพงจริงๆเพราะว่าเวลาเราขี่จักรยานเนี่ยแน่นอนแต่คนเริ่มคนคนจากเริ่มต้นเนี่ยอาจจะขี่แค่นะครับอ่าสิบห้านาทียี่สิบนาทีขี่ในหมู่บ้านแต่ถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกว่าเราเราเข้ามาสัมผัสเขาจริงๆจะเห็นว่าเราขี่กันบางคนขี่กันเป็นวันหรือว่าบางคนก็ขี่กันข้ามวันข้ามคืนซึ่งมีรายการแข่งรายการอะไรพวกนี้ฮะซึ่งตรงนี้เราต้องอยู่กับเขานานๆเนี่ยอุปกรณ์พวกนี้รวมถึงตัวจักรยานเนี่ยมันจะต้องตอบสนองเราได้
อา โอ้โฮ อาใช่ๆ ๆ แล้วมันต้อง safety ด้วยใช่ไหมครับ?
ใช่ครับผมถูกต้องครับอ่าฮะทุกอย่างทุกอย่างที่เราที่เราต้องมีต้องใช้เงินแลกมาเนี่ยผมบอกเลยว่าว่ามันตอบหมดเลย
อ๋อโดยเฉพาะคนที่ขี่ตอนคืน ถึงว่าล่ะคนที่เขารักจักรยานนี่เขารักแบบ โอ้โฮ รักยิ่งกว่าแฟนอีกครับ
<laughs> ใช่ครับผมใช่ครับ
เป็นใช่ไหมครับ?
เป็นครับ
แล้วแฟนว่าอะไรไหมครับเนี่ย
<laughs> อะไรนะครับ
แฟนว่าอะไรไหมครับ?
อืมแค่นี้แหละครับเขาอื้ออย่างเดียวครับ
<chuckles> เออ อย่างเดียวนะครับอาเอาละครับ
อื้ออย่างเดียวครับอ่าฮะ
ยังไงก็อย่าลื อย่าลืมดูแลแฟนแล้วกันนะครับเออแต่จริง
<laughs> ครับผม
ๆ แล้วผมเห็นคนที่เขาปั่นตอนกลางคืนเนี่ย อุปกรณ์อย่างหนึ่งสำคัญมากที่ไม่แพ้กัน
อือฮึ
ก็คือเรื่องของไฟส่องสว่างหรือว่าอุปกรณ์เรืองแสงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อือฮึๆ
มันมีกี่ประเภท แล้วต้องติดตรงไหนอะไรยังไงบ้าง?
จริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกอุปกรณ์ส่องสว่างเนี่ยจะแยกอย่างนี้ถ้าเรื่องของด้านหน้าเนี่ยผมจะแยกเป็นว่าใช้ส่องสว่างกับใช้ให้สัญญาณ
อ๋อ
นะครับคือส่องสว่างหมายถึงว่าเราสามารถจะมองเห็นพื้นผิวถนนได้เลย
ครับ
กับให้สัญญาณเนี่ยก็คือให้รถที่สวนมาหรือคนที่เขาอยู่ตามทางเนี่ยเขาเห็นว่ามีจักรยานมาก็คือในลักษณะของแนวกระพริบนะฮะอ่าแต่ว่าใช้มันไม่สามารถบางทีมันไม่สามารถใช้สองทางได้ก็คือไม่ถึงสว่างทำให้เราเห็นทางได้นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็คือหลักๆเลยคือให้สัญญาณแน่นอนนะฮะก็จะเป็นหนักไปทางกระพริบแล้วก็ให้ความสว่างที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าต้องให้เห็นในระยะที่ไกลหน่อย
อ๋อ ครับ หมวกก็ต้องให้ความปลอดภัยมากเลยใช่ไหมครับ
สำคัญเลยสำคัญเลยสำคัญเลยครับผมสำคัญเลย
หมวกนี่อย่างที่เห็นด้านหลังนี่คือเป็นหมวกประเภทไหนอะครับ?
อันนี้เป็นเป็นจริงเขาเรียกว่าเป็นเป็นหมวกนิรภัยอะฮะก็ ทรงโดยรูปทรงแล้วเนี่ยจะออกไปทางพวกเสือหมอบมากกว่านะฮะก็คือออกจะ
อืม
aero นิดนึงแล้วก็จะมีสังเกตว่าเราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีช่องเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะฮะตรงนั้นก็คือไว้ระบายความร้อน
แต่นี่คือไม่กันฝนแน่นอนใช่ไหมครับ
ไม่กันครับ
<laughs> ก็ดูเสียโปร่งขนาดนั้นน่ะครับ
อ่าฮะใช่ฮะอันนี้ก็คือเน้นในเรื่องของระบายความร้อนกันกระแทกนะครับเวลาในกรณีเราเกิดอุบัติเหตุโดยที่เราไม่ไม่ได้คาดคิดเนี่ยเรา
อ๋อ
safety ตัวเองไม่ทันด้านศีรษะเราลงไปปุ๊บเนี่ยพวกนี้ก็จะช่วย
ครับ
save ก็คือจากหนักก็เป็นเบา
รองเท้าอะครับรองเท้าจำเป็นมากขนาดไหน?
อ่าฮะอันรองเท้าจำเป็นในระดับที่ผมบอกว่าเข้ามาสัมผัสตรงเนี้ย
ครับ
กลางๆขึ้นไปแล้วคือเริ่มขี่แล้วมีความรู้สึกเราชอบเขาแล้วพอเราชอบปุ๊บเนี่ยลูกค้าโดยส่วนมากพอชอบปุ๊บก็จะหาข้อมูลแล้วว่ารองเท้า cleat เนี่ยมันดียังไงเขาเรียกรองเท้า cleat
รองเท้าอะไรนะครับ?
รองเท้า cleat ซึ่งด้านล่างตัวนี้นะครับก็จะมีไว้สำหรับสังเกตว่าพื้นเนี่ยจะแข็งเลย
อา อ๋อ แล้วมันไม่ลื่นเหรอครับ
อ่า
มันดูเนียน ๆเงาแวบเลย
อ่าก็จะมีจะมีเขาเรียกว่าเป็นตัว cleat ซึ่งจะล็อกกับบันไดอ่าฮะซึ่งมันจะล็อก
อ้าวแล้วจะเอาลงจากบันไดยังไงอะครับ?
นั่นแหละฮะนั่นแหละฮะคือว่าพวกนี้เวลาเราจะลงจากบันไดปุ๊บเนี่ยเราก็จะใช้การบิดบิดเท้าออกอืมน่าก็คือผมบอกว่าตรงทักษะตรงนี้มันจะเกิดตามมาแต่ถามว่า
อ๋อ ครับ
อ่าทำไมถึงต้องใส่มันก็จะมีผลกับการปั่นของเราซึ่งปกติเนี่ยคนเราปั่นจักรยานใช่ไหมฮะ
ครับ
ย่ำเท้าลงไปแล้วยกขาขึ้นเนี่ยเท้าก็จะหลุดจากบันไดซึ่งตรงนั้นมันก็จะเสียแรงลงไปแต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันติดกับบันไดปุ๊บเนี่ยในกรณีเหยียบปุ๊บแล้วเราดึงเท้าขึ้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่ามันก็จะไปช่วยเท้าอีกฝั่งหนึ่งที่เหยียบลงไปตัวนี้ก็จะดึงขึ้นมารอบเขาเรียกว่ารอบขามันก็จะดีขึ้นตอนนี้เป็นเป้าเจลนะฮะเขาจะเขียนเลยเป็นเจลนะฮะข้อดีของเจลก็คืออย่างที่บอกว่านุ่มแล้วก็การคืนตัวค่อนข้างดีเวลาเรานั่งกดทับนานๆถ้าเกิดว่าเป็นพวกฟองน้ำเนี่ยมันอนาอนาคตใช้ไปนานๆปุ๊บมันจะเสียรูปอ่ามันก็จะแบนลงไปแต่พวกนี้มันก็จะมีอายุการใช้งานที่นานกว่า
อืม อ๋อรอบขามันได้ อ๋อ อ๋อ รักษาน้อง ๆ ของผู้ชายเอาไว้ ทะนุถนอมไว้ให้ดี เพราะอานมันแข็งอะเนาะ
ใช่ครับทั้งผู้หญิงผู้ชายครับใช้มานานๆใช่ครับใช่ครับเพราะขี่นานๆอย่างที่บอกพวกนี้มันจะเกิดการเสียดสี
อยากจะให้พูดถึงการรักษาจักรยานหน่อย ดูแลยังไงให้มีอายุยืนยาวควบคู่ไปกับเรา
อือฮึ
สมกับที่เราจ่ายเงินไปตั้งหลักหมื่น
อ่าฮะ
หลักแสนครับ
อ่าฮะ ครับผมก็ถ้าง่ายๆเลยนะครับหลังจากอย่างอย่างที่บอกว่าเราใช้จักรยานแล้วเนี่ยถ้าเรามีการขี่ลุยน้ำลุยฝนนะฮะเบื้องต้นเลยเนี่ยบางทีคนเรากลับมาเหนื่อยๆผมก็อยากจะให้เอาน้ำเปล่าเนี่ยนะฮะนะครับฉีดล้างเขาแล้วก็ผ้าชุบเช็ดหมาดๆไปก่อนเบื้องต้นนะครับเพราะว่าในในในส่วนของของของอุปกรณ์อย่างพวกโซ่พวกอะไรพวกนี้มันก็จะมีพวกน้ำมันหล่อลื่นอยู่แล้ว
อืม ครับ อ๋อ
นะฮะเราก็ต้องคอยสังเกตแล้วก็หยอดเขานะฮะดูแลทำความสะอาดบ้างแล้วก็ถ้ายังยังเขาเรียกว่ายังยัง ไม่ไม่ถนัดที่จะดูแลเองเนี่ยก็ก็ยินดีที่จะแนะนำนะฮะก็คือแนะนำมาที่ร้านจะบอกว่าวิธีการดูแลรักษาเนี่ยจะต้องดูแลอะไรยังไงนะฮะในขั้นตอนแบบไหนครับผม
อืม อ๋อครับ อืม ก็เหมือนมาเข้าศูนย์เข้าคลินิกเลยว่าง่ายๆเป็นคลินิกจักรยานเลยไหมครับที่เนี่ย
ใช่ครับ อืมใช้คำว่าไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าเราแบ่งปันประสบการณ์กันดีกว่าอะฮะใช้คำว่าแบ่งปันประส่บการณ์กันดีกว่าครับผมเพราะเพราะเพราะผมอยากให้ให้ให้สังคมจักรยานมันเกิดขึ้น
อ๋อนี ครับ
นะครับในในประเทศไทยแล้วก็ยั่งยืนอะไม่ใช่แบบว่ามาเป็นกระแสตูมเดียวแล้วก็หายตูมเดียวแล้วก็หาย
โอ้
แล้วก็ผมบอกเลยว่าถ้าลูกค้าเนี่ยก้าวเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะถามซื้อจักรยานเนี่ยสิ่งแรกที่ผมจะถามลูกค้าเลยก็คือ พี่จะขี่ตอนไหน
อืม
ถ้าลูกค้าตอบผมไม่ได้ว่าลูกค้าจะขี่ตอนไหนผมบอกว่าพี่อย่าซื้อราวตากผ้าราคาเป็นหมื่นไปเลยครับ
ถูกต้องเลยครับ สุดยอดมากเลยครับ นี่ปกตินะ
อะฮะ
คนอื่นเขามักก็จะถามว่าต้องการราคาเท่าไหร่ดีครับที่มานี้นะส่วนใหญ่นะถ้าไปเจอเจอมาเนี่ย
อะฮะอะฮะอะฮะ ใช่ครับเพราะเพราะว่าอย่างที่บอกเราคนรักจักรยานเราไม่อยากเห็นเขาจอดยางแบนแล้วโดนผ้าขนหนูแขวนพาดอยู่ฝุ่นเกอะเกอะกังอะฮะเราไม่อยากให้เขาไปอยู่อย่างนั้นเพราะว่าผมบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาเขาออกมาเพื่อออกไปท่องเที่ยวอะเขาออกมาออกออกมาให้เราออกกำลังกายอะครับ
เออ โอ้ ครับ เนี่ย
อาอย่าเอาเขาไปแขวนไว้อย่างนั้นดีกว่าอะฮะครับผม
นะพูดแบบนี้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับเป็นบ่อยละสิเคยไหมครับซื้อจักรยานมาหลักหมื่นหลักแสนสุดท้ายเอามาเป็นราวตากผ้าเช็ดตัวว่าอย่างนั้นน่ะมีไหมถ้ามียังมีโอกาสที่ทันอยู่ยังสามารถจะหยิบมันขึ้นมามาปัดฝุ่นมาทำให้กระแสของการปั่นจักรยานนะครับสมกับการซื้อมาแล้วต้องใช้ให้คุ้มครับแล้วจะเป็นประโยชน์ต่อเราตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยเนาะ
<chuckles> <chuckles> ใช่ครับ ใช่ครับ อือฮึ ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
เอาละครับ วันนี้ขอบคุณมากครับพี่เต้ยครับช่วยแบ่งประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้จักรยานการเลือกซื้อจักรยานมาอย่างครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับ
อืม
ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณต๊อบขาแหมได้รู้เคล็ดลับดีๆในการเลือกซื้อจักรยานให้เหมาะสมกันด้วย ดิฉันก็ต้องคิดก่อนนะคะว่าจะเตรียมที่จะซื้อจักรยานยังไงให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง
เอ
อ้าวยังยังไงคะคุณ
อสุดยอดมากเลยแหมคุณไม่อยากจะเห็นผมเลยเหรอ
นี่คุณอะไรนี่ฉันกำลังทำงานอยู่คุณหายไป
คุณผู้ชมครับ ผมก็นึกว่าผมกำลังอ้อมอนุสาวรีย์หลักสี่อยู่นะครับเนี่ยแหมนิ่งมากเลยทีเดียวนี่ครับพามาแล้ว
<laughs> นี่ยังไงคุณหายไปไปซื้อจักรยานมาด้วยเหรอคะเนี่ยยังไงคะ
คือก็ไม่ได้ซื้อหรอกครับอาศัยว่าจักรยานเขาเจ๋งจริงฮะอันนี้แบบประเภทเสืออะไรเสืออะไร
ยังไง เสือหมอบ
ถูกต้องอันนี้เสือหมอบนะครับเดี๋ยวก่อน
โอ้ ด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้นอะไร
เหนื่อย มาจากร้านอันนู้นเสือภูเขา
คุณปั่นมาจาก
ไม่ใช่ไม่ไฟนะ
คุณปั่นมาจากแถวโซนศรีนครินทร์เลยเหรอคะ
ใช่ครับจริงๆแล้วนี่โปรไบค์เขาให้มาขอเข้ามาก่อน
อืม
<laughs> แล้วรู้ไหมเนี่ยราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่คะเท่าไหร่
คือคิดว่าหลักพันบาทใช่ไหมจริงๆไม่ใช่จ้าพันบาทนี่คุณซื้อไม่ได้แล้วจ้าจักรยานนี้
เท่าไหร่คะดิฉันแอบแอบเหล่ป้ายราคาก่อน
คันนี้เหรอแอบเห็นแล้วนะครับห้าหมื่นหย่อนหนึ่งร้อยบาท
โอ้โห
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทครับ
โอ้ ต้องบอกว่าโอ้โหกันเลย
นี่อันนี้ของ Trek เชียวนะนี่
อืม
ดู body body แบบ
สวยงามมากดิฉันชอบสีชอบ
อลูมิเนียมนี่
ชอบเขาเรียกอะไรวัสดุ
ใช่
ของเขาที่ทำเลยอ่ะ
สังเกตดูว่า รอยต่อแทบไม่เห็นเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือของ Trek นี่จาก Pro Bike Pro Bike เขาใจดี
คุณซื้อมาฝากฉันใช่ไหมเนี่ย
คือผมเอามาให้ดูครับ ถ้าสนใจจริงๆนะ
<laughs> ค่ะ
เงินสดเงินผ่อนยังไงก็แล้วแต่นะครับ
ได้หมด
ฝากใส่กระเป๋าผมไปก็ได้อ่าเดี๋ยวไปให้
<laughs> น่ารักจังเลยอ่า
Pro Bike เขา นี่คันที่แบบเสือหมอบนะครับ ก็จะเห็นว่าดูลักษณะล้อเห็นไหมเหมือนที่เราเห็นเลย
อืม ล้อบางมากอืม
นี่เป็นไงล้อบางมาก
ล้อบางมากจริงๆ
เบา
โอ
ยกยก้ได้เพียงแค่ ยกได้ปะวะ
มีไหมสามารถไหมสามารถไหม
เออยกได้แค่นี้เอง
โอ้ อยากลองอ่ะอยากลอง
นี่เหมือนยกเวทเลยครับคุณผู้ชม
อยากลองยกบ้างได้ไหมอะผู้หญิงผู้หญิง
อ่ะ กล้ามขึ้นนะ ปล่อยไม่ปล่อยไว้
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยลองลองลองปล่อยซิลองปล่อยซิโอ้ยโอเคดิฉันสามารถค่ะ
โอ้โหโอ้โห
โอเคอยู่เลยนะ
อ้าวอันนะครับอันนี้แหละเอามายั่วให้บรรดานักปั่นได้เห็นกันนะครับ
อ๋อ สวยมากสวยมากจริง
ว่า จักรยานยุคนี้สมัยนี้
วัสดุดีด้วยอืม
นะครับนี่ส่วนที่เห็นฝั่งนู้น
อืมแล้วคุณเก่งมากนะเขายังไม่มีขาถีบคุณก็คุณก็สไลด์มาได้นี่มาจากศรีนครินทร์ใช่ไหม
จินตนาการสิครับ จินตนาการมาเลยเข็นมาฮะ
<laughs> อ่ะอันนี้อันนี้อันหนึ่ง
นี่อันนี้ครับ
ค่ะอันนี้อีกคันหนึ่ง
เสือภูเขา
สวยมากอ๋อนี่ไงเท่าไหร่
ทายสิ ใช่
เท่าไหร่เอ่ยเออนั่นน่ะสิราคาเท่าไหร่คะสนนราคาคันนี้เสือภูเขา
คันนี้ หนึ่งแสนบาทเนาะเนาะ
โอ
จ้ะ อ๋ออะไรนะเท่าไหร่นะ สามแสนครับคุณผู้ชม
สามแสนบาทโอ้โห
สามแสน โอ้ยผมนี่แทบไม่อยากให้
โอ้โห ขอที่ฉันจับ
มันขูดเลย
ขอที่ฉันจับเป็นบุญตัวเองหน่อยค่ะ
แต่น้ำหนักอ่ะยกได้ไหม
ไม่กล้ายกค่ะ ไม่กล้ายก
นี่ดูจากขาตั้งคุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยว่าทำไมทำไมซื้อจักรยานราคาสามแสนแต่ไม่มีขาตั้งมาให้คือนักปั่นเขามักจะไม่ค่อยติดขาตั้งมากับ
อ่า อ่า
กับพวกจักรยานหรอกครับเพราะว่ามัน
เขาจะมีขาตั้งเฉพาะของเขา
เออเขาเขารักของเขารักเขาต้องอยู่กับตัวตลอดเวลา
อืม แล้วก็ตัวเฉพาะตัวอานั่งเนี่ยค่ะวัสดุนี่คือแตกต่างจากของจักรยานถูกๆทั่วไปเลยนะ
ใช่ครับวัสดุดีมากฮะอันนี้ก็เป็นของเทรคเช่นเดียวกัน
อืมแล้วก็ทาง อย่างอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะคะว่าความแตกต่างระหว่างเสือหมอบกับเสือภูเขาอย่างตัวล้อเองเนี่ยค่ะคุณผู้ชมถ้าจะเห็นนะคะว่าตัวดอกยางหรือว่าตัวล้อเนี่ยก็จะมี
อืม
ด้านกว้างเนี่ยความหนาของล้อเนี่ยก็แตกต่างกันด้วย
นี่
เห็นกันชัดเจนเลยว่าโอ้โหหนาขนาดนี้เนี่ยแหละค่ะ
ครับเป็นไงดูกงดูเกียร์โอ้โหดูจานครับกี่เกียร์แล้วนะ
อืม อืม อืมด้านนี้นะคะ
ตั้งแต่แปดถึงสิบหกแล้วมั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะ
ด้านนี้ห้าหมื่น บาท สี่หมื่นสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยส่วนด้านนี้
นะครับ อันนู้น
สามแสน
สามแสน
เบาๆ
เบาๆนะครับอ่ะ
ก็เลือกเอาตามความเหมาะสมไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนแล้วก็เงินในกระเป๋าของแต่ละท่านนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับแล้วอย่าลืมนะครับแหมตอนนี้ผมแอบ ถามทีมงานเข้ามาบอกว่าตอนนี้ Facebook ซื้อได้ใช้คุ้มของเรากระหน่ำมากเลย
กระหน่ำ <laughs> กระหน่ำมากเลยค่ะเอาโชว์หน่อยในแบบ
กระหน่ำครับ อ่าบอกกติกากันหน่อยครับยังพอมีเวลาอยู่
ค่ะ อืมนี่คุณพกอะไรมาคะ
หมอนครับทีมงานเอามาให้
<laughs> โอเคอ่ะ
เอาไว้หนุนนอน
โชว์กันหน่อยอ่ะโชว์กันหน่อยค่ะ
อ่าให้ให้โชว์แต่ถุงแล้วกันนะ
ค่ะ
อันนี้เก็บไว้ก่อน
อ่ะคุณผู้ชมคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะอยากได้จะอยากจะได้กระเป๋าสะพายแบบนี้นะคะเพื่อเตรียมพร้อมที่จะ ไปปั่นจักรยาน Bike for Mom กับเรานะคะ ก็สามารถที่จะมาร่วมสนุกกับรายการของเราได้นะคะ โดยเข้าไปที่ Facebook Page นะคะ
ซื้อได้ใช้คุ้ม
ซื้อได้ใช้คุ้มนั่นเองค่ะ แล้วก็ไปกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ต่างๆนะคะ ใครก็และยังไงทีมงานของเรานะคะ
ใช่
ก็จะเลือกผู้โชคดีนะคะ เพื่อที่จะได้
ใช่
รับกระเป๋าใบนี้ไปนะคะ สิบ รางวัลจากโฟไบด้วย
เท่านั้นเองนะครับ นี่มีสีสะท้อนเรืองแสงด้วย เป็นไงแถบซ้อนเรืองแสงนะครับ
อืม
เหมาะมากสำหรับในการปั่นวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ครับ
อืม เอาละค่ะ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรายังคงมีเรื่องราวเคล็ดลับดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยในช่วงหน้าฉลาดแชร์ค่ะ
ปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไป